เจริญพร ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวสมิชตุสเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสปีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะ วิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโรธัมมาวัฏฏันติอายุวโนสุขังพระลังรัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตชะสาทุกขโรคพยาเวราโสกาสตุจุปตวาเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิชนังลาพังโสถีภาคยังสุขังพลังสิริอายุวโนจะโภคังวุฒี ชยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเต
สาธุ สาธุในธรรมเจ้าค่ะ